สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะคั่วจิ้นส้มใส่ไข่นะเจ้า คั่วแบบไตลื้อเนาะ วัตถุดิบหลักของเฮาก็จะมีจิ้นส้ม มีไข่ไก่นะเจ้า มีพริก มีหอม ต้นหอมผักชีเนาะ พริกหนุ่มมาหั่นมาซอยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ไปหั่นหัวหอมนะเจ้า ซอยบางๆ เนาะ ตามด้วยต้นหอมผักชีนะเจ้า กระเทียมสดนะเจ้า หั่นซอยไปเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยย้ายไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียวเนาะ หอมดีแล้วก็เอาจิ้นส้มลงไปผัดนะเจ้า ได้ที่แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปสองฟองเนาะ ถ้าใส่ไข่เยอะก็เป๋นคั่วไข่ใส่จิ้นส้มนะเจ้า ใส่น้อยก็จิ้นส้มคั่วไข่นะเจ้า เติมน้ำลงไปพอขลุกขลิกนะเจ้า ทีนี้ก็มาผัดจนน้ำแห้งงวดนะเจ้า มาปรุงรสด้วยผงชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะเจ้า ผัดต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะเจ้า หัวหอม พริก ต้นหอม ผักชีใส่ลงไปเลยนะเจ้า ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า จิ้นส้มคั่วไข่